มา สวัสดีครับนะนะ Unbox and Mini Review รอบนี้ นานาน่าจะรอกันอยู่พอสมควร กับ Daiwa imz X H L T W H D C Limit Breaker ครับ ก็ชื่อยาวหน่อย X H เนี่ยก็คือเป็นรอกรอบสูง Left Handle T W ก็ T-Wing System ครับ ตามสไตล์ของ Daiwa H D รอบนี้เขาเจาะจงเลยครับว่าย่อมาจาก Heavy Duty รอกสำหรับงานหนัก C ย่อมาจาก Connect ครับ รอกเขาสามารถ Connect กับแอปในบลูทูธได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะว่ากันต่อไป ไปดูสเปคข้างกล่องกันก่อน ตัวนี้มากับ Hyperdrive Design แบบจัดเต็มทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Hyper Armed Housing Hyper Double Support Hyperdrive Digigear แล้วก็ Hyper Tough Clutch รอบเป็นรอบ แปดจุดสี่ นะครับ น้ำหนักรอก สองร้อยห้าสิบ กรัม Max Drag เนี่ย เจ็ด กิโล หมุนแขนหนึ่งรอบเก็บสายได้ หนึ่งร้อย เซน ก็เมตรหนึ่งพอดีเลยนะ ลูกปืนเป็น สิบสอง ลูกปืน เป็น สิบสอง ซี อาร์ บี บี เป็นลูกปืนกันน้ำเค็มทั้ง สิบสอง ลูกเลยครับ ไปไปดูความจุสายกัน จุสาย สิบหก ปอนด์ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร ยี่สิบ ปอนด์เนี่ยได้ หนึ่งร้อย เมตร ถ้าเป็น พี อี ก็ พี อี สาม ได้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร พี อี สี่ หนึ่งร้อย เมตร จุบ้าเลือดมากนะ spool เขาเป็น spool สามสิบแปด มิล แกะกล่องมาก็จะเจอ เนี่ยครับ หลามาเลย Use only in Japan imz limit breaker ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวเราพูดถึงกันก่อนคร่าวๆ คำว่าใช้ในญี่ปุ่นเท่านั้นของเขาเนี่ยความหมายก็คือแอปของเขาครับ คือถ้าน้าไม่ได้ connect กับแอปพลิเคชันของ Daiwa ที่เอาไว้ setting ตั้งค่าเนี่ย รอกตัวเนี้ยน้าจะสามารถปรับหน่วงแม่เหล็กได้แค่โหมดเดียว คือโหมด normal ไม่สามารถไปเข้าโหมดสาย พี อี โหมด long cast หรือว่าโหมด max break ได้ แล้วก็ไม่สามารถบันทึกข้อมูลในการตีเหยื่อแต่ละครั้งของน้าว่าน้าใส่สายเท่านี้เท่านี้ ตีด้วยเหยื่อน้ำหนักเท่านี้ สายไประยะกี่เมตร นั่นแหละครับ จะใช้ไม่ได้ ซึ่งมันสามารถเอาไปใช้นอกญี่ปุ่นได้เพียงแค่ว่าน้าต้องสมัคร ไอ ดี Daiwa แล้วก็โหลดแอปผ่าน store ของญี่ปุ่นเขาให้ได้แค่นั้นเองครับ กับสมัครใส่ชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นที่ที่อยู่จังหวัด บ้านเลขที่ แล้วก็ รหัสไปรษณีย์ แล้วก็ตั้งชื่อรอกของตัวเอง แล้วก็ชื่อตัวเอง ทุกอย่างมันกรอกเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดครับ ซึ่งผมบอกมองว่า ใน Google Translate มี ถ้าน้าอยากจะใช้จริงๆนะ มันใช้นอกญี่ปุ่นได้ ข้อมูลทุกอย่างจะบันทึกผ่านแอป แล้วโอนเข้าไปทางเซิร์ฟเวอร์ของ Daiwa รอกมีปัญหาต้องส่งกลับมาเคลมที่ญี่ปุ่นนั่นแหละครับ ถึงใช้คำว่า only used in Japan ถ้าน้าซื้อไปใช้ต่างประเทศ แล้วมันไม่พัง ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ไปดูพระเอกของงานกัน ในกล่องก็จะมีมาแค่นี้แหละครับ ถุง สาย อ๋อสำคัญมาก ห้ามทำหายนะครับ ชาร์จกับสายเขาเท่านั้น แบตเตอรี่เขาความจุประมาณ สี่ร้อย กว่าแอมป์แต่ขึ้นแน่นอนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขึ้นให้รูปให้มุมซ้ายอีกทีนึง ถุงรอก มาพระเอกของงาน ถามว่าหนักไหมมันก็หนักอะนะ สองร้อยห้าสิบ กรัม แต่ก็ถ้าเทียบกับอีกค่ายหนึ่ง Antares ดี ซี ถ้าเป็นตัวปี ยี่สิบเอ็ด ก็จะหนักกว่าเขา สิบ กรัม แต่ถ้าเป็นตัวปี ยี่สิบสาม ก็จะหนักกว่าเขา สิบห้า กรัม ซึ่งโอเคนะ แขนเป็น หนึ่งร้อย มิลนะครับ knob เป็น อี วี เอ Hyperdrive Design อันเนี้ยเป็น Double Support ของแท้แล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู Hyper ทับครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ทักทายการทำงาน <laughs> ตอนนี้รอกมีแบตอยู่เต็มเลย ผมตั้งไว้ที่โหมดสาย พี อี ปลุกเขาตื่นกดค้าง เปลี่ยนสาย สีม่วงจะเป็นโหมด อ่า สีม่วงเป็น long cast แบบลด เปลี่ยนโหมดยังไงครับนะ กดค้างครับ แล้วกดไล่สี กดช้าไปหน่อย น้ำเงิน normal เหลือง พี อี ม่วง long cast เขียวเป็น max break เนี่ย อันนี้คือโหมดที่ถ้าน้าไม่ได้ connect กับแอปของ Daiwa น้าจะใช้ได้แค่โหมดนี้โหมดเดียว ก็คือโหมด normal ซึ่งตอนนี้ผมตั้งไว้ที่โหมด พี อี ก็วนไป ถึงสีที่ต้องการใช้ก็ปล่อยครับ แค่นี้เองครับนะ แล้วอ๋อผมตั้งไว้ที่ พี อี สองจุดห้า ซึ่งเขาจะบันทึกระยะการตีสายของน้าว่าน้าใช้สาย พี อี เท่านี้เซตได้ครับ สองจุดห้า น้าตีกับเหยื่อน้ำหนักเท่านี้ไประยะเท่าไหร่ ไม่ต้องมาวัดครับ เขาคำนวณผ่าน รอก spool ที่มันวิ่งไปแล้วก็คำนวณผ่านชิปตรงนี้ หมุนถอยหลังมันไม่ขึ้นนะ ได้ยินเสียงไหมครับ อุ้ย น่ะ ที่เสียงเมื่อกี้นี่คือเสียง หน่วงเขาทำงาน อ่ะ เดี๋ยวให้ดูฝาหน่วงกัน เนี่ยครับ ฝาหน่วง ทุกอย่างอ่ะ มันถูกซีลมาเรียบร้อยแล้ว แบตเตอรี่ผมไม่แน่ใจนะว่าอยู่ตรงไหน อันนี้บอกตรงนะครับ ฝั่งฝาหน่วงเนี่ยไม่กล้าถอด แต่เดี๋ยวพักลอกเนี่ยกลับไทยไปผ่าให้ดู สี่ร้อย แอมป์ หวด เจ็ดร้อย ครั้งทั้งวัน พอ แล้วเขาก็สามารถชาร์จผ่าน power bank ได้ ถ้าน้าเอาไปใช้แล้วน้าคิดว่า อุ้ยน้าครับ วันหนึ่งเกิน เจ็ดร้อย ไม้แน่ ติด power bank ไว้ตัวหนึ่งครับ สี่ร้อย กว่า แอมป์กับรอกตัวเนี้ย ซื้อ power bank สักตัว ห้าพัน แอมป์ก็ชาร์จได้ทั้งวันนะครับ ได้อีกเป็นสิบรอบเลย สี บอกลำบากอ่ะ พอเวลามันโดนแดดอ่ะ มันจะออกเป็นสี ฟ้าฟ้าอ่อนหน่อย แต่พอไม่โดนแดดอย่างเงี้ย อยู่ในไฟนีออนเนี่ย สีจะเรียกว่า เทาแลมโบก็ได้นะ เทาแลมโบกินี่ก็ได้ มันออก metallic metallic หน่อยๆ เอา ชาร์จตรงนี้ครับ ชาร์จใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ส่วนก็เนี่ยครับ spool ของเขา Intelligent Max Force จี วัน Duralumin spool ยังเป็น จี วัน Duralumin อยู่นะครับ แล้วก็เป็น spool แกนสั้น สามสิบแปด มิล อ๋อ ลืมให้ดูอีกรอบหนึ่ง ถ้วย spool เนี่ย เป็นถ้วยตาย spool เป็นแกนสั้นนะครับ เพราะว่าเขาเป็น double support จริงๆ สามสิบแปด มิลแล้วหน้าลึกมากอ่ะ เสียดายไม่มีเวอร์เนีย แม็กแดก เจ็ด กิโล มีคลิกเสียงปลาลาก สตาร์แดก มีคลิกเสียง อีกอย่างหนึ่งที่ติได้ว่าตลอดเลยครับ ก็คือ ปรับคอนทำคลิกเสียงมาหน่อยเถอะ อ้อ ปรับคอนเป็น Zero Adjust นะครับ ถามว่าเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนเอา แซด สองพันยี่สิบ มาปรับปรุงใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ แซด สองพันยี่สิบ นี่แหละครับ ของคำว่า imz มันคือ แซด สองพันยี่สิบ ในร่างไฮเทคขึ้น ตีไฟเลี้ยวได้ โคตรเฟี้ยวอ่ะ เทคโนโลยีจัดเต็มจริงๆ ส่วนนะท่านไหนสนใจ ผมว่าแทบไม่ต้องลุ้นนะครับว่า Daiwa ไทยจะเอาเข้าไหม เพราะว่าไม่น่าจะเอาเข้า จะซื้อก็มีอยู่แค่สองอย่างครับ คือสั่งเองจากนอก ฝากพ่อค้าหิ้ว หรือนะท่านไหนสนใจจริงๆ แล้วเป็นเพื่อนกับผมใน Facebook inbox มาคุยกันได้ครับ ผมสอน ใช้คำว่าผม ผมสอนกรอกข้อมูลในแอป Daiwa ให้ได้ ส่วนมุดเนี่ยนะต้องไปมุดโหลดเอง เพราะว่าผมไม่รู้ว่านะใช้ Android หรือว่า iOS ส่วนตัวผมมาใช้ iOS ซึ่งผมมี Apple ไอ ดี ของ Store Japan อยู่แล้ว มันก็เลยยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ ส่วนที่อยู่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ มีที่อยู่อยู่แล้ว กรอกปุ๊บจบ ลงทะเบียนใช้งานได้ ส่วนรีวิวเต็มๆนะหลายท่านถามแล้วนะครับ อยากเห็นมันโดนเทพาเต็มที่แล้ว รอหน่อยครับ กลับไทยไปแล้ว เดี๋ยวเอาไป test ให้ดู ก็เดี๋ยวเอาไป test กับ มีคันมาอีกหนึ่งคันงอกมาก็เป็นคันของ Regis Design Y Size ห้าท่อน แบงค์สุดตีนมากนะ ขออนุญาตนะครับ ถ้าไม่สุภาพ Aramis Reinforcement เป็นโพลีเกรดเดียวกับยานอวกาศกับชุดนักบินอวกาศ ไว้รอดูกันคลิปหน้ากับคุยกันก่อน test กับคัน Regis Design Y Size ส่วนคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ มีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือผมไม่ได้พูดถึงอะไรไป คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ ผมเห็นปุ๊บไปตอบให้ปั๊บ ส่วนนะท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ช่องเล็กๆด้วยครับ เป็นกำลังใจให้คนทำช่อง อันนี้ก็อัพให้จากญี่ปุ่นเลย ผมรู้ว่าน้ารอกันก็ไม่อยากให้น้ารอนาน แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ